อ่าอ่าอ่า ที่เคารพครับ วันนี้เดินทางมาอีกครั้งหนึ่ง ที่หน้าสภาผู้แทนราษฎร ก็เป็นวันที่สำคัญของประเทศไทย ที่สภา จะได้เลือกนายกรัฐมนตรีมาเพื่อยุบสภา คือมันเป็นวันประวัติศาสตร์ซ้อนประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์แรกก็คือว่าเป็นวันที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้ทำการเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทย เลือกนายกรัฐมนตรีก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองของประเทศไทยอยู่แล้ว แต่มันซ้อนประวัติศาสตร์ก็คือว่าเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยเลือกมาเพื่อยุบสภา ยุบสภาภายใต้เงื่อนไขทางการเมือง อ้างว่าจับมือพรรคนอนพรรคนี้ แต่เงื่อนไขที่อ้างยุบสภาไม่มีเงื่อนไขของประเทศชาติเลย ดังนั้นวันนี้พี่น้องครับ พวกเราเป็นแนวหน้า เป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วของพี่น้องประชาชนมาบอกกับสภาว่า วิกฤตประเทศที่ผ่านมา สองปีที่ผ่านมาหรือไม่ย้อน หรือยี่สิบปี การเมืองมันวนประโยชน์ทับซ้อน เอาเฉพาะใกล้ๆนี่ ความขัดแย้งไทยกัมพูชาที่ทำให้นายกคนที่สามสิบเอ็ดของเมืองไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรต้องพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากกรณี เนี่ย ความขัดแย้งนั้นมาจากความขัดแย้งที่หลายท่านบอกว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัว กลายเป็นผล มีการกล่าวอ้างกันต่างๆนานา สุดท้ายพี่น้องประชาชนก็บอกว่าแพทองธารชินวัตรต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกเพื่อให้ประเทศไปรอดเพื่อให้การเมืองไปรอด แต่แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ด ยืนยันที่จะพิสูจน์ตัวเองในศาล สุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยบอกว่าฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง เพราะแพทองธารชินวัตร นายกคนที่สามสิบเอ็ดของเมืองไทยพ้นจาก การเมืองก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง ตอนหน้านี้ตอนอยู่ในตำแหน่ง วิกฤตการเมืองก็เริ่มขึ้น เริ่มจากที่คุณพ่อได้ทำหน้าที่สทร ทักษิณชินวัตรทำหน้าที่สทรเกินบทบาทที่ควรจะเป็น เกินบทบาทสมาชิกพรรคเพื่อไทยเกินบทบาทนายกรัฐมนตรี เข้ามาจัดการอำนาจ เข้ามาแทรกแซงการจัดตั้งรัฐบาลประกาศนโยบายที่สุ่มเสี่ยงอีกต่างหาก ผลประโยชน์ทับซ้อน ห้าสิบ ห้าสิบ ทางทะเล เรื่องคาสิโนพนันออนไลน์ เรื่องเช่าที่ เก้าสิบเก้า ปี เรื่องแลนด์บริดจ์ นี่คือนโยบายที่พรรคเพื่อไทยไม่เคยหาเสียงไว้ พรรคเพื่อไทยไม่ได้เคยหาเสียงนโยบายนี้ พรรคเพื่อไทยหาเสียงนโยบายค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาททันที ผ่านมาสองปีหกร้อยบาทอยู่ไหนอ่ะ พรรคเพื่อไทยแถลงนโยบาย จบปริญญาตรีเงินเดือนขั้นต่ำ สองหมื่นห้าพัน บาท สองปีก็ยังไม่เห็น รถไฟฟ้าฟรีตลอดสายในกรุงเทพยี่สิบบาท มันอยู่ตรงไหนอ่ะ แต่พรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำจาก การเดิมที่มีแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ไปเอานโยบายที่คุณพ่อทักษิณชินวัตรที่ทำหน้าที่สทรเนี่ยประกาศไว้มาเป็นนโยบายเร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นคาสิโนเขาก็ค้านกันทั้งประเทศ ไอ้ที่หาเสียงไว้ไม่ทำไอ้ที่ไม่ได้หาเสียงเรามาทำโดยเร่งด่วน แล้วเป็นยังไงครับ ก็เกิดวิกฤตการเมืองขัดแข้งขัดขากันเองในพรรคร่วมรัฐบาลสมัยก่อน สุดท้ายวันนี้เป็นยังไง เป็นสูญญากาศทางการเมือง จะตั้งรัฐบาลที่แข่งกันยุบสภาและจะมีรัฐบาลไว้ทำไมอ่ะ ตอนหาเสียงประกาศบอกว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลจะอยู่ยาวสี่ปี เพื่อพัฒนานโยบายของตัวเอง จะตั้งรัฐบาลแถลงนโยบายในสภาก็ประกาศบอกจะอยู่ยาวอยู่ยาวเพื่อสานต่อนโยบาย ซึ่งทิศทางมันก็ต้อง ไม่มีใครฟอร์มรัฐบาลมาเพื่อล้มรัฐบาลตัวเองหรอ มีรัฐบาลเพื่อรักษาอำนาจอยู่ยาวให้มากที่สุดแต่ครั้งนี้เป็นประวัติศาสตร์การเมืองไทย จะตั้งรัฐบาลขึ้นมาเพื่อยุบสภาให้เร็วที่สุด พรรคหนึ่งบอกขอเวลาสี่เดือนเดี๋ยวยุบสภาเลย โปรโมชั่น ลดแลกแจกแถม summer sale กระหน่ำกันมาก ยุบสภาทันทีแข่งกัน นี่การเมือง สภากันไปแล้ว ที่อื่นเขาแข่งกันทำงานแข่งกันหานโยบาย แต่เงื่อนไขการยุบสภา ไม่มีเงื่อนไขที่เป็นวาระของพี่น้องประชาชนเลย ไม่มีเงื่อนไขที่เป็นวาระของประเทศชาติ ประชาชนเขาตั้งคำถามว่า เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ไอ้ที่ทะเลาะกันอยู่ที่ไทยกัมพูชาเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทะเลาะกันอยู่ที่บ้านหนองจานตอนนี้ กัมพูชาก็กล่าวอ้างว่าไทยละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ไทยก็กล่าวหากัมพูชาว่าละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สาม สุดท้ายปัญหามันอยู่ที่ เอ็ม โอ ยู เพราะไปยึดถือแผนที่อัตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนแต่ทหารเขายึดถือแผนที่ ห้าหมื่นประเทศเดียวมีสองแผนที่ รัฐบาลถือแผนที่หนึ่งต่อสองแสนทหารถือแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ดังนั้นในวาระของประเทศชาติลดความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเราก็เสนอว่าให้ ยูสี่สามและสี่สี่ทำกรอบทวิภาคีการเจรจากันใหม่ โดยตั้งพื้นฐาน เอ็ม โอ ยู ให้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ผมถามว่าในสภาที่จะเลือกนายกกันในวันนี้ มีใครเคยสร้างเงื่อนไขยกเลิก เอ็ม โอ ยู ไหมเป็นนโยบายรัฐบาลนะ ทุกอย่างไปโยนบาปให้รัฐธรรมนูญ ทุกอย่างไปโยนบาปให้เงื่อนไขอื่น ทะเลาะกันที่ชายแดน ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทไม่ได้ก็จะแก้รัฐธรรมนูญ ปัญหาประเทศเหมือนแก้รัฐธรรมนูญแล้วทุกอย่างมันจะจบอย่างนั้นน่ะ ไม่ใช่ ดังนั้น ไอ้วิกฤตการณ์ทางการเมืองขั้นแรก คุณทักษิณชินวัตรได้เข้ามาแทรกแซงการจัดตั้งรัฐบาลตั้งแต่คุณเศรษฐาทวีสิน ก็แทรกแซงให้พิชิตชื่นบานมาเป็นรัฐมนตรีศาลสั่ง ให้เศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ละพรรคก็ไปกินมาม่ากันที่บ้านจันทร์ส่องหล้าซึ่งก็รู้ดีว่าคุณทักษิณอยู่ที่นั่น สุดท้ายเป็นยังไงได้ลูกสาวก่อนกำหนด เป็นนายกก่อนกำหนด มันเหมือนว่าคลอดก่อนกำหนด พอคลอดก่อนกำหนดภูมิคุ้มกันทางการเมืองมันไม่มีมันไม่แข็งแรง ไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองโทรศัพท์คุยกับฮุนเซนเขาเลยอัดให้ไง คือทุกประเทศทางการทูตระหว่างผู้นำที่โทรคุยกันแต่ละประเทศเนี่ย นักการทูตหลาย อัดเสียงไว้อยู่แล้วเพื่อยืนยัน แต่เนื่องจากแพทองธารชินวัตร แกเป็นนายกรัฐมนตรีที่คลอดก่อนกำหนด ภูมิคุ้มกันทางร่างกายทางความรู้ทางการเมืองมันไม่มี ก็เลยเสียเหลี่ยมฮุนเซน จากคนหน้าเหลี่ยมกลายไปกลายเป็นเสียเหลี่ยมให้กับฮุนเซน วิกฤตการณ์ทางการเมืองก็เริ่มวิกฤตกันต่อซ้ำซากอยู่แบบนี้ ความหมายที่พวกเรามา มายืนยันว่าถ้าเป็นอยู่แบบนี้ พรรคเพื่อไทยที่อยู่ภายใต้การควบคุมของทักษิณชินวัตรซึ่งวันนี้ไม่อยู่แล้ว มันจะบริหารประเทศได้อย่างไร ก็กัมพูชาถือไพ่เหนือกว่าประเทศไทยผ่านการ อย่างไรอย่างหนึ่งกัมพูชาก็จะแฉกันอีกมีคลิปหลายคลิป ดังนั้นเราบอกว่าในสถานการณ์การเมืองตอนนี้พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งการสู้รบกันเป็นต้นเหตุแห่งการสร้างนโยบายที่ไม่ชอบธรรมเนี่ย ไม่ควรจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะคุณอยู่ภายใต้การครอบงำสั่งการของทักษิณชินวัตร วันนี้ทักษิณก็ เดินทางไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ พี่น้องย้อนกลับไปก่อน ยี่สิบสอง สิงหาปี หกหก ทักษิณจะเดินทางกลับมาเมืองไทย พูดหน้าตาดีบอกจะไม่ยุ่งเกี่ยวทางการเมืองแล้วจะกลับมาเลี้ยงหลานฟิตร่างกายว่ายน้ำเตะกระสอบทรายชกมวยชกลมอบอุ่นร่างกายเหมือนคนไม่ป่วยไข้ พอเดินทางมา ยี่สิบสอง สิงหา หกหก เดินทางมา ป่วยวิกฤตทันที พอขึ้นศาลเสร็จป่วยวิกฤตเอาใบรับรองแพทย์จากสิงคโปร์เอาใบรับรองแพทย์จากดูไบมาอ้าง พอออกจากโรงพยาบาลตำรวจได้รับการพักโทษก็หายป่วยทันทีเช่นเดียวกัน มาถึงตอนนี้ ศาลนัดไปฟังคำพิพากษาวันที่เก้ากันยา อีกไม่กี่วันจะถึงวันที่เก้าอาปะอาการป่วยของทักษิณกำเริบกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เฉพาะตอนที่จะ ป่วยเฉพาะตอนที่จะติดคุก จะเข้าไปคุกก็ป่วยวิกฤตต้องไปอยู่ชั้นสิบสี่ พอเขาตรวจสอบได้ว่าชั้นสิบสี่มันปลอมแล้วนี่มันไม่ได้ป่วยจริงมันป่วยทิพย์ ศาลนัดจะพาเขาคุกอีกวันที่เก้าป่วยวิกฤตอีกรอบหนึ่ง ต้องบินโดยเร่งด่วนจะไปสิงคโปร์ สิงคโปร์บินแป๊บเดียวก็ถึงแต่นี่มุ่งหน้าไปดูไบ ไอ้ข้าวมันไก่ที่ผมเคยฝากซื้อตั้งแต่จะกลับมายี่สิบสองสิงหาหกหกก็ไม่ได้กิน ปีหกหกบินจากสิงคโปร์ผมก็ไลน์ไปบอกให้ ไก่มาให้หน่อย สุดท้ายก็ไม่ได้กินรอบนี้จะไปสิงคโปร์ผมก็ไลน์ไปบอกร้านเดิมบอก ฝากข้าวมันไก่มากับทักษิณให้หน่อย สุดท้ายไม่ได้ลงที่สิงคโปร์จ่ายเงินค่าข้าวมันไก่ไปแล้วใครจะหิ้วมาให้เนี่ย สุดท้ายมุ่งหน้าไปดูไบ ซึ่งหลายคนก็คาดว่าสงสัยไม่กลับมาอีกรอบ เพราะมันปกติ ถ้าคนที่ ยังมีอำนาจบารมีมีอำนาจวาสนาอยู่วันนี้จะเลือกนายกรัฐมนตรี มีคุณชัยเกษมนิติสิริเป็นแคนดิเดตนายก มันสำนึกโดยปกติถ้าเป็นคุณทักษิณคนทั่วไปจะยังไม่ออกนอกประเทศหรอกวันนี้ อย่างน้อยก็ต้องรู้ว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่พอเห็นฉากด้านหลังเข้าใจว่าการดิวมันจบลงแล้ว สงสัยชัยเกษมไปไม่ ใครต้องเปลี่ยนเป็นขั้วอื่นแทน แล้วตัวเองก็ต้องขึ้นศาลอีกวันที่เก้าเอาความแน่นอนไม่ได้ จำใจต้องลาประเทศไทยไป เผลอๆเขาบอกเขาไม่ได้หนีแต่ยังไม่กลับมา ครั้งที่แล้วทักษิณก็บอกผมไม่ได้หนีผมแค่ออกไปสิบเจ็ดปีเอง แต่รอบนี้ถ้ายังไม่กลับมาในวันที่เก้า ก็สงสัยไปยาวแต่ถ้ากลับมาก็สงสัยอยู่ในคุกยาวเช่นเดียวกันพี่น้องครับ ดังนั้น มาวันนี้ มาสื่อสารถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ให้ประเทศไทย หรือจะช่วยกันแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศไทย มันวังวนอยู่ที่การเมืองใบสั่งที่ถูกครอบงำโดยคนนอกพรรคคนนอกสภาอยู่แบบเนี้ย การเมืองมันจะเดินต่อไปได้อย่างไร ดังนั้นข้อแรกที่เรามาวันนี้ประกาศจุดยืนให้ชัดเจนให้ได้ยินกัน เสนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรี สอง ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็แล้วแต่ยกเว้นคุณชัยเกษมเนี่ย แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะมีกี่คนไม่ได้เลือกใคร ไม่ได้ชอบใครเกลียดใคร ผ่านกลไกรัฐสภา เลือกกันมาเสร็จต้องรับเงื่อนไขของพี่น้องประชาชน แถลงกันไปแล้วหนึ่งยกเลิกเอ็ม
หนึ่งยกเลิกเอ็ม โอยู
โอยูสี่สาม
สี่สามสี่สี่โดยทันที สองก็ไม่ต้องเอาเรื่อง Entertainment Complex พนันออนไลน์เข้ามายุ่งเกี่ยวในนโยบายของรัฐบาลกันอีกต่อไป สามไอ้แลนด์บริดจ์ต่างๆเช่าที่เก้าสิบเก้าปี ก็ยกเลิกทันที นี่คือข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชนนะ ไม่เคยเรียกร้องอะไรเป็นอื่นอื่นใดแก้รัฐธรรมนูญทำได้แต่หมวดหนึ่งหมวดสองเรื่องความมั่นคงของชาติสถานะบรรพมหากษัตริย์ไปแตะต้องไม่ได้ ดังนั้นนี่เราก็มีกรอบของเรา แต่ถ้าสภายังดื้อดึง เอาคุณชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรี พื้นที่ชุมนุมใหญ่จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเราก็จะไม่อยู่เราก็จะไปชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลกันทันที แต่ถ้าพรรคอื่น เป็นนายกรัฐมนตรีเราก็เนียบอยู่ดีพี่น้องครับ เราก็ไปยื่นข้อเรียกร้องที่ทำเนียบ ทำกรอบข้อตกลงทีนี้แหละจะเป็นข้อตกลงเป็น เอ็ม โอ ยู ระหว่างประชาชน ประชาชนมีอะไรไม่ พี่น้องไปแล้วเมื่อกี้ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้าง ดังนั้นเส้นทางนี่มันยังต้องเดินต่อมันยังต้องไปต่อจับตาอย่าง สายรายงานมาจากอาคารรัฐสภาในที่ประชุม นี่ก็เล่นแง่กันจนวินาทีสุดท้าย ก็ตั้งใจให้สภาล่มจะได้ไม่มีการเลือกนายกกันวันนี้ เขาก็ตั้งใจว่าสภาเนี่ยไม่มีสสเข้าองค์ประชุมก็ไม่ครบ ก็เห็นว่ายังไม่มีใครเข้าไปประชุมในสภามีเฉพาะ ที่ตั้งใจจะตัดจัดตั้งรัฐบาล ดังนั้นพี่น้องครับวันนี้ เราจะปักหลักกันอยู่ที่นี่จนมีความชัดเจน พี่น้องที่อยู่ทางบ้านถ้าอยากมาก็รีบมา จนสภามีความชัดเจน สามทุ่มก็จะอยู่ อยู่กันไหมเนี่ย สี่ทุ่มเที่ยงคืนก็จะอยู่เผลอๆก็เลือกนายกตอนตีสามลักกลับเหมือนเคย อย่าให้เป็น ก็แล้วกัน ดังนั้น เราจะอยู่ที่นี่กันยาวๆรอจนกว่าสภาจะมีความชัดเจนจึงจะมีมาตรการขั้นต่อไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวพบปะกับท่านอื่นต่อไปครับ